น้องก็ถามว่าถ้าอยากขายอยากขายอะไรจ๊ะ
ถ้าขายของ อ่า
แต่ตามจริงอ่ะ มันเป็นสิ่งที่มันแวบขึ้นมาได้เมื่อตอนอาทิตย์ก่อนครับ มันแวบขึ้นมาในหัวปุ๊บ แล้วเราก็เลยลงมือทำสิ่งนั้นหลายๆวันเข้า เราก็เกิดชอบมัน
จะบอกขายหมู
ผมจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่คิดค้นเบียร์คราฟครับ
โอ้โห เบียร์ครับ
เมามาก
เมามากใช่ไหม กลัวเพราะได้ขาย มันเบิดก่อน
มันแสบครับนี่
นะ
มันอร่อยมากครับ
โอ้ยบัดดี้ผมขายเบียร์อ่ะผมจะขายถั่วแปบครับ
โว้ย
ขายถั่วแปบ
โวยแปบนั่นมันหาง่ายนะใคร
ทำไมครับ ครับ
เพราะอะไรฮะ
ทำไมเพราะว่ามันเป็นกับแก้มให้กับบัดดี้ผมครับ
โอ้โห
นะ คือผมอ่านเกมขาดนะคือเบียร์ก็ต้องขายดีอยู่แล้วเพราะว่า FC เราขี้เมา ปั๊บแล้ว ขี้เมาไม่พอปั๊บ เขาจะไปซื้อที่ไหนถ้าเขาไปซื้อถั่วแปบผมอ่ะ
อ่า
ครับผมขายถั่วแปบครับ